ขั้นตอนการใส่ตัวอ่อนเขาทำกันยังไงไปดูค่ะ เราจะไปคลินิกแบบไม่แต่งหน้าและห้ามฉีดน้ำหอมนะคะ ไปถึงเขาจะให้เราเปลี่ยนชุดนะคะ เก็บผมและใส่หน้ากากที่นี่นะคะจะเป็นห้องปลอดเชื้อดังนั้นเราห้ามใส่น้ำหอมหรือใส่อะไรที่มีกลิ่นเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมตัวนะคะ ที่ N I C I V F เนี่ยเขาจะมีการดริปยาให้เราด้วยค่ะ ยาจะทำให้มดลูกของเราคลายตัวนะคะ และทำให้ตัวอ่อนติดได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องอั้นปัสสาวะนะคะ ด้วยการกินน้ำเข้าไปจำนวนมาก เพื่อให้กระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดันมดลูกของเรานะคะ ให้อยู่ในท่าที่ง่ายกับการใส่ตัวอ่อนค่ะ มดลูกของปายนะคะ มีความแตกต่างจากคนอื่น เลยต้องกั้นปัสสาวะมากกว่าคนอื่นเล็กน้อยค่ะ เมื่อกระเพาะปัสสาวะเราอั้นอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าห้องค่ะ ซึ่งนี่ทุกคนเห็นไหมมันคือตัวอ่อนของเรา เขาจะใช้หลอดนะคะ ดูดซึ่งมันเล็กมากแบบเล็กมากจริงๆนะคะ นี่คือเขาเข้าไปแล้วทุกคน นักวิทย์นะคะ เมื่อเขาดูดตัวอ่อนของเราเข้ามาที่หลอดแล้ว เขาก็จะเอามาให้คุณหมอนะคะ คุณหมอจะให้เราดูที่จอนี้นะคะ เขาจะให้เราเห็นว่าเขากำลังใส่เข้าไป หลังจากใส่เข้าไปเสร็จแล้ว เขาก็จะมาให้เราเช็คที่หลอดอีกทีนะคะ ว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่ในหลอดแล้ว เพื่อป้องกันการผิดพลาด ซึ่งจะบอกว่า process นี้เนี่ยเป็นระยะเวลาที่เร็วมากๆนะคะ ไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ หลังจากใส่ตัวอ่อนเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะทำการเหน็บยาให้เราค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ว่าปายเอาน้องเจลลี่แคทนะคะ มารับลูกของปายกลับบ้านด้วยค่ะ ใครจะไปใส่ตัวอ่อนนะคะ ก็แนะนำ trick นะคะ ให้เอาตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ มารับน้องกลับบ้านด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะ คุณหมอก็จะมาอธิบายค่ะ ว่าเขาใส่ไปตรงไหนของมดลูกของเราลักษณะที่เขาใส่เป็นยังไง และสุดท้ายนะคะ พี่พยาบาลนะคะ เขาจะเอายาต่างๆนะคะ และอธิบายขั้นตอนการดูแลตัวเองหลังจากกลับไปนะคะ ว่าเวลาใส่ตัวอ่อนต้องปฏิบัติตัวยังไงค่ะ ใครที่กำลังจะไปใส่ตัวอ่อนขอให้ทุกคนโชคดีไปพร้อมๆกันนะ